สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ ข่าวสารล่าสุดของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ ว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอะไรยังไงบ้าง ต้องบอกว่าเมื่อวานวันที่ 25 มิถุนายน 2565 สาวไทยได้ออกเดินทางแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่ง 14 คนที่ติดสนามที่ 3 มีใครบ้าง ดูได้ที่รูปเลยครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile.
จะบอกว่าบรรยากาศการเดินทางไปแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกยุคปัจจุบันนี้ช่างต่างจากยุคที่โควิดระบาดช่วงแรกๆนะครับ ต่างกันมาก จะต่างกันแค่ไหนก็ดูบรรยากาศการเดินทางของรุ่นพี่เจ็ดเซียนสิครับ โอ้โห ยังกับคุณหมอเลยนะ ต้องยอมรับว่ารุ่นพี่ของเราเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพื่อความปลอดภัยและเพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนของทีมชาติปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างไม่มีอะไรขวางกั้นนะครับ ใครจะมองอะไรยังไงก็แล้วแต่ ฉันทำเพื่อชาติ โควิดก็ทำอะไรรุ่นพี่ของเราไม่ได้นะ ในขณะที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเจนใหม่นะครับ ก็กำลังต่อเครื่องไปที่บัลแกเรียนะ ยังไงก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ พวกเรารอเชียร์อย่างใจจดใจจ่อ ตื่นเต้นอดใจรอไม่ไหวแล้วนะ 29 นี้เจอกันครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อัปเดตเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย